มาค่ะทุกคน เตรียมย่างไก่ รอให้ไฟแบบกล้าทั่วๆ นะคะ แล้วก็กระจายถ่านออก เดี๋ยวมาปิ้งไก่กันค่ะ นี่เอือบไก่ค่ะ หมักไก่ มันจะแซ่บบ่คะ โอ้ย มันยังไม่สุกเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ หาที่วางกันได้ทีนี้ ย้านหงายเด้ค่ะ ถ้าวางไก่แบบนี้แล้ว ไปไสบ่ได้เด้ค่ะ อาจจะทิ้งได้แป๊บหนึ่ง <laughs> นี่เห็นไหม มีความไฟลุกอีกแล้วเนี่ย ปานกุนเชียงละค่ะ กุนเชียงบ่มีไฟขึ้น แต่ไหม้เร็วขนาดค่ะ เห็นบ่คะ เอาใส่แป๊บเดียว นี่ เที่ยวกลับด้านเอานะคะ จั่งว่าได้ตำส้มไปแล้ว เหลือแต่ปรุงเครื่องนิดเดียวค่ะ เพราะว่าจะเอาไว้กินกับไก่ย่าง แนวมันเข้ากันนะคะ นี่หอมเลยเนี่ย หอมมากๆ เบิ่งเด้อค่ะ ลูกจะได้กินไก่ย่างอร่อยๆ ทุกคนเลย ทุกคนในนี้ได้กินไก่ย่างอร่อยๆ แต่ละคนก็สิมีสูตรของเจ้าของนะคะ สูตรของปาก็คิดว่ามันอร่อยอยู่นะ <laughs> วงไฟเด้อค่ะ บ่ทิ้งบ่ปาไปไสแล้วค่ะเนี่ย ปาบ่ได้ ดูแลอย่างใกล้ชิด <laughs> สุดชีวิตเลยเนี่ย อย่าว่าเด้อไหม้ ขายหน้าเจ้าของเด้ <laughs> นี่ ไฟถ่านหน่อยๆ เองนะคะ ถ่านหน่อยๆ บางๆ กันไหม้ กันไว้ก่อน ไหม้แน่ๆ ค่ะ ย่างหนีลองเบิ่งเนี่ย <laughs> ไฟจวดขึ้นเลยค่ะเนี่ย ตรงนั้นไฟลุกดีจังเลย บ่กลับดูบ่ได้เด้อค่ะเนี่ย ดีนะว่าเป็นเนื้อไก่ ถ้าปลามันขนาดนี้ แล้วน้ำมันหลายขนาดนี้เนี่ย กลับบ่ได้ ต้องใช้ไม้หีบเนาะค่ะ ว่าแม่นไม้หีบ เหล็กที่เป็นแบบพับใส่กัน หมุนพึบพับพึบพับก็จะสะดวก แต่อันนี้มันเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็กลับได้ไม่เละนะคะ ตำส้มตำได้ครึ่งทางละ ก็เลย ผละมาทำไก่ หอมค่ะ รู้สึกเหมือนกลิ่นไก่ก็มาหรือเปล่าเนาะคนดู เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนสุกนะคะ ว่าสิไหม้หรือบ่นะคะ ฉ่ำๆ เลย เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว ไหม้ละ จะกินแซ่บๆ สวยๆ ยืนเฝ้าได้ค่ะเนี่ย <laughs> สุดยอดจริงๆ เด้อ พ่อค้าแม่ค้าขายไก่ ที่ทำให้คนได้กินสวยๆ อันนี้ขนาดทำกินเองใจเย็นๆ เลยเนี่ย มาค่ะทุกคน มากินตำส้มนำปลา ปลากับน้องหมา มากินข้าวข้างนอก นอกบ้าน ดูส้มตำเราสิ สีเหมือนซื้อมาจากร้านเลยนะ เพราะว่าพริกมันแดงนั่นเอง พริกแห้ง แตก ส้มตำไก่ย่าง ดีไปไหน มานี่ เห็นไหมอะ หนังไก่ หนังไก่ไหม้อะ มาค่ะ หาแนวกินมากินนำกัน กลัวแต่ไก่ไม่สุกอะเนี่ย ถ้าไม่สุกเดี๋ยวเอาขึ้นย่างอีก แซ่บไปแล้ว ได้กระถินมา กระถินอ่อน ก็เลยอยากกินส้มตำ ดีมานั่งข้างๆ แม่เรา เอาอาหารให้เรา กินไปพร้อมกันเรา หัวฟูทุกทีอะ ออกมานอกบ้าน เมนูปิ้งไก่ไม่ง่ายเลย เห็ดผึ้งบึ้งเลยค่ะที่ <laughs> เตรียมเห่า เตรียมเห่าเอาอาหาร เล็บดำมือดำเลยค่ะ มันฮ้อนเด้อ พี่เบล ได้สองขา ลูกสาวค่ะ กินข้าวเหนียวไก่ย่าง บ่เคยเฮ็ดส้มตำให้ลูกจักเทื่อค่ะ เพราะว่าเบิ่งทรงเขาบ่มัก อยู่เมืองไทย เห็นหมู่กินก็ซิมอยู่ แต่บ่แม่นแนวที่เขามักค่ะ แซ่บ กระถินนี้เรามีหลังบ้าน ที่เมืองไทย ไม่ใช่ที่เราด้วยสิ ที่ญาติๆ กัน บ้านเราไม่ใช่ไม่มีกระถินเนาะ แต่ก่อนนะคะ กินหยังก็มีกินนำกันพี่น้อง แต่ตอนเนี้ย บ้านก็ต้องมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ พี่น้องมีอะไร หยิบยื่นให้กัน ผ่านรั้ว ย้านถืกกัดข้าง เอาให้กัน กินข้าวกับไก่ย่าง ผักอันนี้ยังเหลือเต็มตู้เย็น ผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดกระจ่อนค่ะ แกงจืดก็จะอร่อยนะ ไม่ได้แกงใส่ถั่วเน่า ยังไม่ได้ทำเลย 10 องศาค่ะวันนี้ หน่วยบักใหญ่เนี่ย เอาให้ดีก่อนนะคะ มื้อที่รอคอย มา ทางนี้ มา ทางนี้ นั่น เป็นลูกข้าวเหนียว ตั้งแต่มาอยู่บ้านเรา เอา แกะเบิ่งดู ถ้าแดงๆ เนี่ยจะได้เอาใส่ไฟทัน <laughs> ก็ไฟยังมีอยู่ เป็นเนื้อสีชมพูค่ะ ไก่เนื้อสีชมพูกินได้ปะ <laughs> ไม่มั่นใจ ที่ไหนกินไก่สีชมพู นี่ค่ะ หนังพอได้กินอยู่นะ ไม่ไหม้หมด แซ่บ เบิ่งอันนี้ไปด้วยค่ะ ชีสก้อนไหมค่ะ กินไงอะเนี่ย ที่จริงมันต้องปาดกินกับสลัด แต่ว่าเราไม่มีมื้อไหนที่เราตั้งใจจะกินสลัดสักที เพราะว่ากินอาหารแต่ละทีก็กินแบบเนี้ย ก็เลย ก็เลยไม่ได้แตะสลัด เท่านี้ ขอโทษ ขอโทษ ที่ให้เดินอ้อมมา ไป ตำส่ำนี้พอดีค่ะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ แป๊บนึง ฮะ แนวกินคือหลายกว่าเขาค่ะ สิว่าเป็นซ่างแต่ นึกว่าเอากระดาษใส่เสื้อไว้ เบิ่งนะคะ บ่กินยามนี้สิกินยามใด มื้ออาหารเรา อันนี้เป็นชีสสดนะคะเนี่ย ชีสสดอิตาลี ฉีกออกมาเหมือนเนื้อไก่เลย มันเป็นเส้นๆ ค่ะ เอ๊ะ เรียกกระดาษแม่ไปกัดหรือเปล่า ไม่เห็น มันออก อร่อยอยู่นะ มันๆ นัวๆ ละมุนค่ะ ชีสสด เดี๋ยวเอาให้ มีหนัง เอ้ย ไม่ใช่ หนังมันอะ ถ้าหนังแม่จะกิน บ่ได้ถืกตำส้มนะคะ หากระดาษจริงจังกันเด้อ เอาไว้ไหนนะ นั่งทับหรือเปล่า น้ำมูกมันไหลอะ แป๊บนึงนะคะ พอแต่ลุกขึ้นเท่านั้น มันอยู่ลึกในก้นกระเป๋าเสื้อค่ะ อาหารจานเดียว ข้างหลังปลา ก็จะเห็นขวดซอส ขวดปลาร้านะคะ ครัวบ้านนอก ไม่ใช่ ครัวนอกบ้าน เขานี่ดอกเอาบ่เนี่ย ว่าจะมีกินไก่ติดมือ พริกอันนี้บ่เผ็ดค่ะ ค่ะ ยาว ยาวค่ะเนี่ย ไม่เผ็ดเลย กินเป็นสลัด กินเป็นผักเคียง ตั้งแต่กินค่ะ พริกบ่เผ็ดซื้อมาอย่างจะ <laughs> กินเป็นผักนะคะ เอา โอ้ คำนั้น ที่บ่มีไก่นั่น บ่กินค่ะ แม่จะอร่อยคนเดียวไม่ได้นะ ให้ลีกินด้วย กระดูกเนี่ย ไม่ได้แล้วเนี่ย น้องหมากินไม่ได้ ไวมาก ฟันเล็กๆ ก็กัดได้ แทะไปแทะมาได้ แต่นอกจากว่ากระดูกไก่แก่ เอาไว้ตรงที่ร้อนๆ เขาจะได้ไม่แอบเอาไปนะคะ ไปกินอาหารเจ้าของบ่ <laughs> ตาแป๋วแหวว แซ่บนะคะมื้อเนี่ย ส้มตำที่ถูกใจแล้วก็ย่างไก่ มันแก่บ่เนี่ย เป็นยังไงนะ ทำไมเคี้ยวยากๆ <laughs> แม่บ่ได้กินโดนแล้วนะคะ ให้มันใหม่ๆ สวยๆ ดี ฮ้อนแล้วเนี่ย เอาอันนั้นฮ้อนเลยกินนะ ก็อีกอันมันคลุกส้มตำแล้ว ยำบ่ตะบ่แหลกค่ะ เคี้ยวเอาน้ำหวาน อันนี้กลิ่นมันบ่แฮงขึ้น เม็ดกระถินค่ะ หมาก อันนี้ก็หมากกระถิน เม็ดมันกลิ่นแรง เป็นน้องสะตอ หลายนาทีแล้วค่ะ ขอบคุณเนาะ ที่นั่งกินเป็นหมู่กันนะคะ บ่ได้จะให้ญาติมาเห็นเนาะคลิปเนี่ย <laughs> คันคนบังเอิญเห็นก็เสีย วิถีเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็จะได้รู้ว่าเฮาอยู่บ้านเป็นจั่งใด อยู่ทางนี้ก็บ่ได้ต่างกันนะคะ เว้าถึงเรื่องการอยู่การกินนะ <laughs> เฮ้ย เอาบ่ จิ้มน้ำตำส้มบ่ จักหน่อยบ่ อ่ะ เอาบ่เนี่ย อันนี้ ถอยละ โอ้ย จกหลายรอบแล้วน่ะ มาเนี่ยมา มาเนี่ยมา มาเอาไก่มา คมน่ะ คมน่ะ มาแม่เร็ว นั่น พุ้น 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 รู้เรื่องนะ ภาษาอีสาน พุ้น พุ้น <laughs> นู่น นู่น ที่เหลือนี่จะกินยังไง ในถุงก็เหลืออีกตั้งเยอะนะ ยำมันน้ำหวานมาค่ะ มันเปลี่ยนอะไรคือสตอปะ หรือฟันเราไม่ดี บดไม่ละเอียด แซ่บเติบค่ะมื้อนี้ พ่อมายัง เอาอะไรเลย ข้าวคือเต็มอยู่เนี่ย กินแต่ไส้วะ ผักเกษตรนะคะ ฮ้อน เอ้า พอใจยัง ส่วนแม่พอใจแล้ว พอแล้ว อิ่มแล้ว แซ่บหลาย คุยบักพริก คุยบักเขือเทศ ไก่หลุด คุยไก่ เล็ม อันนี้บ่ได้กินจักหน่วย นี่เห็นไหม ยังเป็นสีชมพูนะ ไก่เนื้อชมพู เรื่อยๆ <laughs> ลาก่อนนะคะ ลาก่อนนะคะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากที่เป็นเพื่อนกันนะคะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามเข้ามา ว่างค่อยดู ไม่ว่างก็ไม่ต้องดู หรือว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ว่างไม่ต้องดู ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ ทุกภาคเลยนะคะ จากที่ไม่ได้รู้จักกันก็ได้รู้จักกันนะคะเนาะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ